แถวนี้อ่ะไม่เข้านะแต่มันให้คูณ3มาแล้วพี่โอ้ยรางวัลก้อนโตนะ รางวัลก้อนโตนะพี่นะดูนะ มาผ่านมาแค่5หมุนเองนะพี่โอ้ยเบส10
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงลุงป้าน้าอานู่นนี่นั่นทั้งหลายทั้งปวงที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ <coughs> พบกับผมแตงดองตองแดงอีกเช่นเคยนะพี่ วันนี้อยู่กับ Speed Winner ตึกตัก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  Speed Winner จะเป็นยังไงเรามาดูกันนะพี่นะ ตึบ ผมมาที่ทุน400นะดูดิดูผมเคยแตกไว้ดิ Speed Winner แม่งเอาจริงนะเอาเรื่องนะ แม่งเอาเรื่องจัดเลยนะผมจะบอกให้นะแต่วันนี้ผมไม่รู้นะอาจจะไม่แตกก็ได้หรือว่าอาจจะแตกก็ได้ ผมไม่กล้าหรอก bet 100อะ <laughs> ผมขอเป็น bet 10แล้วกัน ผมขอเป็น bet 10พอนะพี่นะ bet 10เท่านั้นที่จะไว้ใจได้ จัดไป ยังเราไม่จ่ายกันตอนนี้ผมจะเข้าไปเช็คตารางการจ่ายเงินรางวัลก่อนนะ ลืมเลยนะตารางการจ่ายเงินรางวัลจะเป็นไง scatter อ๋อสัญลักษณ์จะเป็นอย่างนี้นะพี่นะ อันนี้มันจะแจกให้อย่างนี้สัญลักษณ์ มันคูณสูงสุดเท่าไหร่นะผมอยากเข้าไปดูจริงๆแล้วไปเราไปกันเลยดีกว่าเราไม่เสียเวลาซอกดูนซ่อนี่หรอก จัดไปด้วยทุน400 บาท bet 10 30หมุน ยาวไปพี่ มันจะมาหรือเปล่า อย่างเงียบนะรถแข่งนะผมเป็น Drift for Speed DK อะพี่รู้จักอะ Drift King อะผมมา Drift King เอ้ยมาว่ะ รางวัลก็ตก264 บาทนะพี่หมุนไปแค่2ที20 บาทนะโอ้เกินว่ะ แค่นี้ผมคุ้มแล้วผมไปต่อ ตึบ มาแห้ง ไปต่อ โอ้12 บาทมีหลายต่อไหมขอคูณหน่อยครับโอ้ยพี่ยาวไป Speed Winner ไม่ทำให้ผิดหวังคูณ7โอ้ยรางวัลก้อนโต336 บาทด้วยการหมุนแค่4ครั้งนะพี่นะ แม่งมาขนาดไหนอะไม่ตามไม่รู้ด้วยนะจริงแล้วน่ะสุดยอดอุ้ยมาอีก มาอีกโอ้ย59วายเข้าไหมวายเข้าพี่ วายเข้านะเกินนะโอ้ยยาวไปนะพี่นะ เอา scatter จะมาอีกไหมผมรอลุ้นแถวนี้อ่ะไม่เข้านะแต่มันให้คูณ3มานะพี่โอ้ยรางวัลก้อนโตนะ รางวัลก้อนโตนะพี่นะดูนะ มาผ่านมาแค่5หมุนเองนะพี่โหย bet 10 บาทกำไรหน่อๆวันนี้ผมกินข้าวนอนหลับฝันอิ่มอ่ะนี่กันอิ่มนอนหลับฝันดีแล้วนะพี่นะ ยาวไปนะ270 บาทผ่านมาแค่6หมุนเองนะพี่นะกำไรเหนาะๆนะไม่ตามอยู่ไม่ได้นะตอนเนี้ยจริงแล้วอ่ะ ยาวไปนะพี่15นะ ตึบผมอยากได้คูณ15อยากได้คูณ15โชว์หน่อยได้ปะ มาอีก600อึบ scatter เข้าไหมไม่เข้า ไม่เข้าอีก ไหลได้ไหมไม่เข้า แต่เนี่ยถ้า15มันไม่มาเนี่ยผมเพิ่ม bet นะผมเพิ่มจริงนะผมไม่ง้อละผมจะซื้อด้วย จริง ไม่เอาผมเอ๊จะหยุดเมื่อกี้ผมจะหยุดนะพี่เห็นไหมพี่เห็นว่าผมจะหยุดนะมันไม่ให้ผมหยุดนะ ปึ๊บโอ้ร้องดิมาดิร้องดิคูณ6พี่เนาะเนาะโอ้500รางวัล mega super mega special เลยนะฮะจังหวะนี้นะฮะ ผมซื้อเลยดีกว่าพี่ตอนนี้ทุนเราหนำใจนะเราผมซื้อดีกว่าผมเพิ่ม bet เป็น bet 30ไป bet 30ซื้อ 1,500ไม่เอา เราต้องมากกว่านี้ ถ้า bet 50อะตังค์ผมไม่พอซื้อป่าวะผมเสียตังค์ผมไม่พอซื้อนะพี่อ้าวพอนะ 2,500นะพี่นะพอนะ ไป ยาว มา จะไม่ทำให้เราผิดหวังนะ Speed Winner นะผู้ชนะแห่งความเร็วคือผมเองนะ DK Dip King แตงกวาดองเฮ้อ ยาวไปนะพี่ โหลดช้านิดนึงนะขออภัยในการไม่เติมเน็ตด้วยนะ <laughs> ยาวไปนะพี่ 2,500 เราจะได้อะไรกลับมาบ้างเดี๋ยวมาดูกัน อย่านิ่งอย่านิ่งมาคูณ5ให้อะไรผมอีกอย่านิ่งอย่านิ่ง อย่านิ่งคุ้มหรือเปล่า คุ้มไหมคูณ7ยังไม่มีทีท่าอะไรจะดีนะพี่นะ คูณ13คูณ13นะ คูณ13นะอุ้ยมานะพี่นะ อู้คูณ25นะพี่โอ้ระวังก้อนโตระวังก้อนโต ตอนนี้เรายังไม่ได้กำไรคืนนะพี่นะผมขออีกนะมันไม่จบอยู่แค่นี้นะผมไม่อยากให้มันจบอยู่แค่นี้นะมาอีกนะพี่ ขอให้มันมาอีก มาอีกโอ้ยคูณ36มาอีก มาอีก ที่สุดท้าย สืบ มันไม่ทำให้เราผิดหวังคูณ8โอ้โหพี่ดู ปาดตายแล้ว 2,500นะพี่ 5,000นะกำไรหนอเท่าหนึ่งนะพี่นะโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้ว โอ้โหรางวัลรวมนะพี่ผมขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าแค่นี้เราก็รู้ผลกันแล้ว สวัสดีครับ